และที่สำคัญฮะวันที่ 30 นี้เราอาจจะได้เห็นเอกนิษฐ์ปัญญาเล่นครั้งแรกต่อหน้ากองเชียร์อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
ก็อาจจะแอบมีเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับคงต้องรอคอยอีกนิดนึงครับรอดูครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก่อนเกมวันที่ 30 ครับ
บอกไม่ได้
ขออนุญาตอุบไปก่อน
คุณผู้ชมครับนั่นคือไฮไลท์สำคัญของบรรยากาศการแถลงข่าวกับเกมการแข่งขัน Charity Football Match การกุศลนะครับระหว่าง 2 สโมสร เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ
ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาณห้องประชุมยุงทองในสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
หน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ก่อนที่ จะเข้าสู่
ซึ่งเกมการแข่งขันนัดนี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมช่วงเวลา 18:30 น.นะครับไฮไลท์สำคัญของการแถลงข่าววันนี้เพื่อแจ้งให้กับแฟนคลับของทั้งสองสโมสรและก็แฟนบอลทั่วไปได้ทราบว่ารายได้จะมอบให้กับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับเพื่อไปใช้ในการแข่งขันกีฬาระดับโลกของนักกีฬาผู้พิการทางสติปัญญาทีมชาติไทยครับคือใครที่เข้ามาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างกิเลนผยองกับแข้งเทพเนี่ยก็จะได้ร่วมทำบุญไปไกลๆด้วยนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งบรรยากาศในการแถลงข่าวเริ่มต้นสตาร์ทกันช่วงเวลา 11 นาฬิกาตรงนะฮะหลายคนอาจจะได้ชมการถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งผ่านทาง Facebook ของสโมสรแล้วก็ YouTube ของสโมสรเมืองทองของเราไปแล้วนะฮะแต่นี่แอดมาย่อกระชับให้ทุกคนได้ฟังแบบกระชับกระชับกันนะฮะ ทางฝั่งของสโมสรกิเลนผยองของเราก็นำโดยคุณวิลักษ์โหลทองประธานสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นี่ก็ตรงดิ่งมาจากแคมป์กิเลวาเล่เช่นเดียวกันกับอดิศักดิ์ไกรสอนศูนย์หน้าทีมชาติไทยของเราก็ตรงดิ่งมาพร้อมกับโค้ชนะครับเพื่อมาร่วมงานแถลงข่าว
มาหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ จริงๆเปิดขายได้เมื่อวานแล้วนะฮะ ผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
ช่องทางที่ 2 คือบูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ก็ต้องบอกว่าเป็นการเตรียมทีมที่ดีมากๆของทั้งสองสโมสรนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอันดับ 3 อันดับ 4 ของฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ
ทุกช่องทางการจำหน่ายนะครับแล้วก็บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์หน้าสนามเป็นต้นไปนะครับบัตร แห่งประเทศไทย
หลายต่อหลายคนอาจจะยกให้คู่นี้เป็นแดงเดือดของเมืองไทยก็ได้นะครับเพราะทั้งสองสโมสรก็ใส่ชุดแข่งขันสีแดงเช่นกันและที่สำคัญสนามเนี่ยก็อยู่ใกล้กันอีกด้วยล่ะครับแล้วก็มีนักเตะซูเปอร์สตาร์นักเตะทีมชาติไทยแบบคับคั่งกันด้วยล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาชมเกมในวันเสาร์ที่
ขอบคุณคุณ Muangthong United ขอบคุณมาริโอยูรอฟสกี้นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ออริโอวิกมานะครับ
30 กรกฎาคมนี้นะฮะน่าจะได้เห็นเกมการแข่งขันที่ตื่นเต้นมากๆรวมไปถึงก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยมีมินิคอนเสิร์ตของศิลปินจาก GMM Grammy อีกด้วยนะครับและนอกจากนั้นคุณอาจจะได้เจอบิ๊กเซอร์ไพรส์ของทั้งสองสโมสรก็ได้นะครับอาจจะได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่อุ๊ยหรือแท็กติกใหม่ๆของทั้งสองสโมสรก็ได้นะฮะที่สำคัญรายได้ก็นำไปมอบให้กับนักกีฬา Special Olympic Thailand นั่นเองล่ะครับมาร่วมช่วยกันทำบุญแล้วก็ช่วยสร้างบรรยากาศท้าโดมสเตเดียมหลังจากที่เราไม่ได้เชียร์ฟุตบอลกันมาอย่างยาวนานนะฮะมาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมกันทำบุญกันเยอะๆด้วยนะครับในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้นั่นเองครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับก็เป็นวาระที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจด้วยที่สโมสรได้รับการคัดเลือกนะครับ ทางเราร่วมกับ True Bangkok United นะครับที่ได้มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนัดการกุศลเป็น Charity Match นะครับซึ่งจริงๆนัดนี้มันเพิ่มความหมายการพบกันระหว่างของทั้งสองทีมด้วยจริงๆเรากับ BU เนี่ยก็ห้ำหั่นกันอยู่แล้วในลีกนะครับแล้วยิ่งมีโอกาสได้เป็นฟุตบอลเกม pre-season ที่มีความหมายที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของSpecial Olympics นะครับทำให้เรารู้สึกว่านัดนี้ ทำให้เราต้องมุ่งมั่นนะครับต้องการทั้งผลทางด้านการแข่งขันแล้วก็ผลทางด้านความรู้สึกด้วยนะครับก็ต้องฝากเชิญชวน แฟนบอลด้วยครับมาดูทีมของเราในซีซั่นใหม่นะครับว่าจะ มีผู้เล่นหน้าใหม่แบบไหนนะครับแล้วก็ เกมการเล่นจะตื่นเต้นสนุก เร้าใจกว่าเดิมปีที่แล้วหรือไม่นะครับมาริโอฤดูกาลที่3นะครับผมเชื่อว่า มีเป้าหมายที่สำคัญรอเขาอยู่ครับเกมนั้นนี้จะเป็นเกมเหมือนกับให้เห็นถึงฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงด้วยครับ
และที่สำคัญฮะวันที่ 30 นี้เราอาจจะได้เห็นเอกนิษฐ์ปัญญาเล่นครั้งแรกต่อหน้ากองเชียร์แล้วก็ยังมีฮองส์แล้วก็มีโรนันแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
นี่ก็เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นโชคดีนะครับก็แอบโชคดีนิดๆที่ มีการคุยกันประชุมหารือกันว่าสนามเนี่ยปีนี้เลือกที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมก่อนนะครับทำให้เราแอบได้เปรียบนิดๆกับทางทีมทรูแบงค็อกนะครับเราก็หวังว่านักเตะใหม่ของเราเนี่ยจะได้ความคุ้นเคยนะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีในเกมที่จะถึงในวันที่30นี้นะครับ เคสของโรนันเนี่ยซ้อมกับทีมแล้วเอกนิษฐ์มาซ้อมกับทีมก่อนใครนะครับซึ่งเป็นความหวังของเราเลยทีเดียวโรนันก็มาช่วยแก้เกมปัญหาของเราในด้านตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแล้วส่วนหงนะครับเซนเตอร์แบ็กจากเกาหลีใต้ก็ผมเพิ่งกลับจากกินวาเล่นะครับก็ซ้อมได้แข็งแกร่งมากนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลจะชื่นชอบนะครับแล้วก็ถ้า ก็อาจจะแอบมีเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับคงต้องรอคอยอีกนิดนึงครับรอดูครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก่อนเกมวันที่30ครับ
บอกไม่ได้
ขออนุญาตอุบไปก่อนครับครับ